พี่ใครต่อเลโก้ให้ครับ
ตอเด็กกู
ใครต่อ
หมัน
อันนี้ใครต่อให้พี
ตอพี
ใครต่อให้
เออ
ภูต่อใช่ไหม
พี่ภูพี่ภูทำเลโก้ให้
และพีชอบไหมครับ
อัน
พีพีชอบไหมครับ
เนี้ย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ไม่สนใจแล้วของเล่นใหม่
ชอบครับ
อ่ะไหนหมุนทางนี้ค่ะ หมุนทางนี้ อ่ะตอนจะใส่หมุนทางนี้หมุนทางนี้
นี่ นี่เห็นไหมมีไปชิงช้าได้ด้วยนะ นี่ดูเดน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 เนี่ยโหลุกลุกลุกชอบใช่ไหมอืมดูที่เหมือนไหมดูที่เช็คของดิเหมือนไหมปูตอเหมือนไหม
มี
น่ะมีอะไร
มี
มีอะไร มีเหมือนเลย
ท่าแดพี่ท่าแด
ให้แดดดิ
ตาเต
เอ
นะ
อรถวิ่งเลยนะ ชิวเลยดูสิฟูโห
น็อต
ครับรถวิ่งใช่ไหม
พี่พีรถสีอะไรอ่ะ บอกมามี
ที่ที่คัน
อ่า
สีขาวกับสีอะไรคะ
ที่ยังยิง
อืมสิ
สีเหลืองอะไร เย็น เย็นอะไร
งานดู
โอ้เก่งจังอ่ะโอ้โห
Yellow โอ้ย
อยู่